เนรภูสี กับลำพันหางหมูนะครับ ตัวเนรภูสีหรือค้างคาวดำนะครับ รากของเขาก็จะเหมือนกับ หวายสารนะครับ สีดำ นะครับ ถ้าเป็นลำพันหางหมู ก็คล้ายๆกับหางหมูเลยครับมีขนเส้นๆนะครับ ลำพันหางหมูหรือหญ้าทะเลที่ปลาพยูนกินนะครับ ส่วนของใบของเขานะครับตัวนี้ มหาสดำนะครับ เป็นต้นเฟิร์นสูงนะครับ ถ้าเดินในป่าสูงประมาณเหมือนเท่ากับต้นกล้วยป่าเลยนะครับ ลักษณะของเขานะครับ ก็จะมีลักษณะของเขาจะแบ่งเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับสลับกันแบบนี้ สลับกัน ลำพันแดงนะครับอยู่ในกลุ่มของหญ้าทะเลที่เป็นอาหารของปลาพยูนนะครับ สีเขาก็เหมือนสี เหลืองอมส้มนะครับเหมือนกับขมิ้นนะครับ เหมือนกับสีขมิ้นชัน แต่ดูโดยรวมก็จะเป็น รีบเล็กกว่านะครับ ลำพันแดงครับ รากแฝกหอมนะครับแฝกหอมก็เป็นต้นคล้ายๆกับต้นแฝกนะครับ รากของเขามีกลิ่นหอมนะครับ เห็นว่าส่วนนี้ที่ผมคีบอยู่เป็นส่วนของรากนะครับ ด้านบนก็คือส่วนที่เป็นใบขึ้นไปนะครับ แฝกหอม รากเจตพังคีนะครับลักษณะเด่นของเขาคือ ตัว รากเขาจะมีเปลือกหุ้มนะครับ จะเป็นรากเล็กรากใหญ่ก็มีเหมือนกันนะครับ มีเปลือกหุ้ม รากเจตมูลเพลิงนะครับอยู่ในยาเบญจกูลนะครับรากเจตมูลเพลิง ก็จะเป็นรากที่มีปมนะครับ มีข้อ ตรงกลางของตัวรากของเขานะครับสังเกตดูดีๆจะเป็นเส้นๆเห็นไหมครับ รากเจตมูลเพลิง รากจิงจ้อกับรากแจงนะครับ ตัวรากจิงจ้อก็จะสีเข้มกว่านะครับ แล้วก็ ตัวเปลือกของรากเขาจะ เป็นฝอยๆนุ่มๆนะครับ ตัวจิงจ้อ ก็จะมีลาย รากชะเอมเทศนะครับด้านบนแบบยังไม่ฝานด้านล่างคือฝานแล้วนะครับ ดูตัวที่ยังไม่ฝานนะครับ หน้าตัดของเขา สีก็จะเป็นน้ำตาลมีเทาปนเล็กน้อยนะครับ แบบฝานแล้ว ข้างในก็จะเป็นสีขาวมี เหลือบนวลๆนะครับ นี่ให้รสหวานชุ่มคอ